อยากขายสินค้าหรือว่าบริการบนโลกออนไลน์ ต้องทำคลิปแบบไหน เป็นคำถามที่หลายๆ คนสงสัยแล้วก็อยากได้คำตอบมากๆเลยค่ะ คลิปวิดีโอที่ทำให้เราขายสินค้าหรือว่าบริการได้ คุณจะต้องทำคลิปออกมาให้คนดู หรือว่าลูกค้าของคุณที่จะเป็นลูกค้าในอนาคต เชื่อให้ได้ว่าสินค้าหรือว่าบริการของคุณ แก้ปัญหาให้กับเขาได้ค่ะ ยกตัวอย่างคลิปวิดีโอของปูนะคะ ปูจะทำคลิปออกมาเพื่อให้คนดูคลิปของปูค่ะ เชื่อว่าปูสามารถแก้ปัญหาในคลิปวิดีโอของคุณได้ แก้ปัญหาตรงไหนคะ แก้ปัญหาในด้านของการทำคลิปสวยเพื่อหยุดนิ้วคนดูให้ได้ค่ะ ถ้าคุณทำคลิปออกมาเพื่อแก้ปัญหาให้กับคนดูได้ คนก็จะอยากซื้อสินค้าหรือว่าบริการของคุณมากขึ้นค่ะ คุณลองไปปรับคลิปของคุณแล้วก็พัฒนาคอนเทนต์ให้ช่วยแก้ปัญหาให้กับลูกค้าให้ได้นะคะ รับรองว่าสินค้าหรือว่าบริการของคุณจะขายดีมากขึ้นค่ะสำหรับวันนี้ครูปูสอนตัดต่อ สวัสดีค่ะ